สวัสดีครับ ผมดีใจมากที่คุณมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของผม ตอนนี้ตรงหน้าของคุณจะเห็นได้ว่าผมจะหารายได้ 2,000 3,000 หรือ 5,000 บาทในเวลาไม่ถึง 10 นาที คุณควรดู เรียนรู้ และทำตาม เราจะสร้างรายได้จากการซื้อขายด้วยวิธีที่ง่ายมาก คุณจะเห็นได้ด้วยตาของคุณเองว่ามันง่ายแค่ไหน นี่คือเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในการทำเงิน และนี่คือที่ที่ผมจะหารายได้ 5,000 บาทในวันนี้ มาดูกันว่าควรทำยังไง ตอนนี้คุณสามารถเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผม และที่นี่ผมได้เปิดหน้าหลักของแพลตฟอร์มการซื้อขายของ Binarium แล้ว เราจะเริ่มสร้างรายได้ในอีกไม่กี่นาที แต่ก่อนอื่นเราต้องลงทะเบียนกันก่อน ส่วนใหญ่ผมทำงานผ่านบัญชีถาวรของผม แต่เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่ามันทำงานอย่างไร ผมจะลงทะเบียนบัญชีใหม่และหาเงินกับมัน คุณจะเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนที่นี่ คลิกที่ลิงก์สมัคร ป้อนอีเมลสร้างรหัสผ่านที่นี่ จากนั้นเลือกสกุลเงินที่เราสะดวกในการใช้งาน ส่วนผมเลือกเงินบาทครับ เราคลิกที่ปุ่มเปิดบัญชีฟรี เลือกตรง ฉันยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง จากนั้นกรอกชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ คลิกที่ปุ่มเริ่มการซื้อขาย เมื่อหน้าต่างปรากฏขึ้นมา ต้องยืนยันอีเมลของเรา คุณควรไปที่อีเมลของคุณในแท็บใหม่ ไปที่กล่องจดหมายของคุณ มองหาจดหมายจากแพลตฟอร์ม Binarium แล้วเปิดอ่านมัน เข้าไปในจดหมาย คลิกที่ปุ่มยืนยันการลงทะเบียน บัญชีของคุณได้รับการยืนยันแล้ว คลิกที่ปุ่มการซื้อขาย และดู terminal การซื้อขายที่อยู่ตรงหน้าเรา เมื่อคลิกที่ปุ่มมุมขวาบน เราสามารถเติมเงินเข้าสู่บัญชีของเราได้ ผมจะเติมเงินเข้าบัญชีของผมด้วยการชำระเงินผ่าน QR code ของพร้อมเพย์ ระบบจะเสนอโบนัส 100% ให้กับเราโดยมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเติมเงินตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไป ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเงิน 1,500 บาท เงิน 3,000 บาทจะเข้าสู่บัญชีของเรา คลิกที่ปุ่มการฝากเงิน และไปที่หน้าการชำระเงิน และตอนนี้เราได้ทำการฝากเงินแล้ว เสร็จแล้วครับ อย่างที่คุณเห็น ผมมีเงินอยู่ในบัญชี 3,000 บาท เงินฝาก 1,500 บาท และโบนัสอีก 1,500 บาท ตอนนี้เราสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้ได้แล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเพิ่มจำนวนคู่ของสกุลเงิน โดยคลิกที่เครื่องหมายบวก และเลือกช่วงเวลา 1-5 นาที คือสิ่งจำเป็น คลิกที่คู่สกุลเงินและเพิ่มตามลำดับ คลิกทีละครั้งในการเปลี่ยน และดูอัตราส่วนของสเกลสีแดงและสีเขียวทางด้านขวา เมื่อสเกลกลายเป็นสีเขียว หมายความว่าการเปิดการซื้อขายของเราแทบจะไม่ได้กำไร 100% ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะการซื้อขายเกือบทั้งหมดได้เดิมพันลง และพวกเขาทั้งหมดจะต้องสูญเสียแน่นอน ขอโทษทีที่หยาบคาย แต่มันเป็นแบบนี้ ในกรณีส่วนใหญ่ผู้คนคิดผิดเหมือนกับสัญชาตญาณของคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเชื่อว่าหากมีคนใดที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและทำตามมัน คนส่วนใหญ่มีวิธีเดิมพันเหมือนกับคนอื่น พวกเขาพึ่งพาผู้อื่นและมีโชคเป็นของตัวเอง ผมเฝ้าดูอยู่เป็นเวลานานว่าการซื้อขายถูกปิดอย่างไร และผมสังเกตเห็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ ในกรณีนี้ 95% ส่วนใหญ่คือผู้สูญเสีย ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นได้ มันยากที่จะตอบ อาจเป็นไปได้มากว่าพวกเขาเชื่อในเรื่องของโชคและเชื่อในสิ่งที่เคยเดิมพันไว้แล้ว พวกเขาสรุปในข้อตกลงเดียว ในทิศทางเดียวกับทุกคนตามตัวอย่างของเรา และรอให้การซื้อขายปิดแล้วมันจะสำเร็จ แต่อนิจจาการซื้อขายส่วนใหญ่ปิดที่ขาดทุน พวกเราจะกระทบกับกลุ่มคนและมักจะสรุปได้ว่า 3 ครั้งติดกันเสมอ ตอนนี้ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันทำงานอย่างไรในทางปฏิบัติ ก่อนวางเงินเดิมพัน คุณต้องเปลี่ยนประเภทของแผนภูมิและช่วงเวลาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ คลิกที่นี่ เลือกกราฟแท่งเทียน ตอนนี้เรามาเปลี่ยนช่วงเวลากัน เริ่มที่ 1 นาที เรากลับไปดูที่แผนภูมิอีกครั้ง หากการเดิมพันส่วนใหญ่ขึ้น เราต้องเดิมพันลง และเราจะชนะ มาลองดูกัน เนื่องจากเรากำลังทำงานกับกลยุทธ์เรากำลังเดิมพันลง เราต้องต่อต้านกับผู้คนทั้งหมด เรากำลังเดิมพันเงินจริง การเดิมพันเงินของเราคือ 100 บาท กดลง 3 ครั้งติดต่อกันรอให้การซื้อขายปิด สิ่งนี้ควรทำตามวิธีการของผม เนื่องจากมีความน่าจะเป็นของการซื้อขาย 1 จะลบ แต่การซื้อขาย 2 ครั้งที่เหลือจะบวก เรากำลังรอการซื้อของเราปิด ผมจะเร่งวิดีโอเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอนาน มาดูผลของการซื้อขายที่ปิดกัน คลิกที่ประวัติของการซื้อขายหรือดูผ่านแอปพลิเคชัน เราเห็นว่าข้อเสนอทั้งหมดถูกปิดด้วยบวก ตามที่คาดไว้ วิธีการของผมใช้การได้ดี เราเปิด 3 เทรด เทรดละ 100 บาท ราคา 300 บาท ได้รับ 570 บาท เราคำนวณกำไรสุทธิ 570 ลบ 300 บาท เราได้กำไรสุทธิ 270 บาทในเวลาเพียง 1 นาที นี่เป็นสิ่งที่ดีแน่นอน แต่นี่ไม่ใช่จำนวนเงินที่ผมต้องการได้รับเข้ากระเป๋าในวันนี้ เรายังคงต้องทำงานกันต่อไป สิ่งที่ควรระวังและต้องจำไว้คือ ขั้นแรกให้คุณปิดคู่สกุลเงินทั้งหมดและเพิ่มอีกครั้ง คุณสามารถเพิ่มคู่สกุลเงินใดก็ได้ 3 คู่ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้เรามาดูกราฟกัน เรากำลังเลือกแผนภูมิที่เหมาะสมสำหรับวัตถุประสงค์ของเรา ในแผนภูมิที่เราเลือกเราต้องเปลี่ยนประเภทแผนภูมิและช่วงเวลาอีกครั้ง ซึ่งมันสำคัญมาก เลือกกราฟแท่งเทียน เราจะเปลี่ยนช่วงเวลา วางมันไว้ 1 นาที ตอนนี้ผมมีเงิน 3,270 บาทในบัญชี ผมจะเพิ่มการเดิมพัน เพื่อสร้างรายได้มากขึ้น ผมจะเดิมพัน 3 ครั้ง ครั้งละ 500 บาท การเดิมพันจะเกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ ใช้งานเหมาะสม และต่อต้านกับผู้คน ใส่จำนวนเงินเดิมพัน 500 บาท เรากด 3 ครั้งติดต่อกัน และรอการซื้อขายปิด ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเดิมพัน 3 ครั้ง ครั้งละ 500 บาท ทั้ง 3 ครั้งการซื้อขายปิดด้วยบวก และเราได้กำไร 2,850 บาท ปรากฏว่ากำไรสุทธิของเราอยู่ที่ 1,350 บาท บางครั้งการซื้อขายครั้งแรกอาจไม่ได้กำไร แต่อีก 2 ครั้งสามารถทำกำไรเล็กน้อยมาให้เรา แม้ว่าอาจจะยาก แต่มันเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องกลัว เราดูที่ยอดเงินของเราตอนนี้ เรามี 4,620 บาท พวกเรายังคงต้องทำงานต่อไป ปิดคู่สกุลเงินทั้งหมดแล้วเพิ่มอีกครั้ง โปรดจำไว้ว่าคุณสามารถเพิ่มคู่สกุลเงินใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มคู่ที่เรามีอยู่แล้ว และเพิ่มคู่สกุลเงินอีก 3 คู่ เรามาดูแผนภูมิกัน อันไหนที่เหมาะกับเรา เราจะเดิมพันตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ ดังนั้นเราจะชนะและคนส่วนใหญ่จะแพ้ นี่จะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายและผมจะถอนเงิน จากก่อนหน้านี้ในแผนภูมิที่เลือก เราเปลี่ยนแปลงประเภทของแผนภูมิและช่วงเวลา เลือกกราฟแท่งเทียน ตั้งช่วงเวลาเป็น 1 นาที ครั้งสุดท้ายที่จะทำเงินได้มากขึ้น ผมจะเดิมพัน 1,000 บาทในการซื้อขายแต่ละครั้ง เรามาดูประวัติการซื้อขายกัน อย่างที่คุณเห็นการซื้อขายทั้งหมดของเราถูกปิดด้วยผลกำไร เราทำการซื้อขาย 3 ครั้งในราคา 1,000 บาท และทั้งหมดนั้นคือ 3,000 บาท ผลที่ได้รับกลับมา 5,700 ลบ 3,000 กลายเป็น 2,700 ในส่วนของ 2,700 บาท นี่คือกำไรสุทธิทั้งหมดของเรา จากยอดเงินที่เราเห็นตรงนี้เรามี 7,320 บาท เริ่มต้นเติมเงิน 1,500 บาท รับโบนัสเพิ่มอีก 1,500 บาท หากลบแล้วได้รับ 4,320 บาท กำไรทั้งหมด 4,320 บาท ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที อย่างที่คุณเห็นกลยุทธ์ของผมนั้นง่ายมาก แต่ได้ผลและสร้างรายได้ที่ดี ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เงินล้านที่นี่ แต่คุณสามารถสร้างรายได้ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทต่อวัน แน่นอนว่าคุณสามารถสร้างรายได้มากขึ้น โดยปกติผมทำเงินได้ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทแล้วถอนออก ผมได้รับเงินเพียงพอแล้ว และคุณก็สามารถดูได้จากความต้องการของคุณ ดังนั้นเราได้รับเงินแล้ว ตอนนี้เราต้องทำการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคาร คลิกที่ไอคอนจ่ายเงิน คลิกที่ถอนเงิน ผมจะถอนเงิน 5,000 บาทเข้าสู่บัญชีธนาคาร จากนั้นเลือกธนาคารและใส่จำนวนเงิน 5,000 บาท และใส่ข้อมูลที่จำเป็น คลิกที่ปุ่มการถอนเงิน เพียงเท่านี้ผมก็สามารถถอนเงินได้แล้ว และยังคงต้องรออีกเล็กน้อยจนกว่าเงินจะเข้าสู่บัญชีของผม นี่คือหนึ่งในบัญชีของผมที่จะได้รับเงิน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับผม หากคุณต้องการเงินมากขึ้น เพียงแค่ทำงานให้หนักขึ้น นั่นคือเคล็ดลับทั้งหมดครับ กลยุทธ์ของผมง่ายมากๆ เพราะคุณจะได้รับผลกำไรเสมอ นี่คือทั้งหมดครับ ขอบคุณที่ดูวิดีโอจนจบ ขอให้โชคดีครับ